สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทางช่อง <coughs> วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด เด้อค่ะพี่น้อง วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลมหนาวเด้อค่ะพี่น้องหนาวมากเลยช่วงนี้ อากาศเย็น สิมาหนาวใส่เดือนสามบ่พี่น้องใส่งานธาตุพนมบ่ฮะอ่ะดูแลสุขภาพเด้อค่ะพี่น้อง ดูแลสุขภาพ อากาศเย็นมากเลยค่ะพี่น้อง เล็กๆเล็กหน่อยห่มผ้าเด้อค่ะ อ่ะมื้อนี้แม่ครัวมีแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ทางช่อง <coughs> งวดที่แล้วก็หลุดไปเนาะค่ะ ของแม่ปทุมธานีเด้อค่ะ แม่ปทุมธานีเด่นมาเม็ดเดียวหางเดียวคู่บนบนอย่างเดียวไม่มีล่างเด้อค่ะพี่น้อง จับมาไม่ว่าบนอย่างเดียวบ่มีล่าง เอาแม่ครัวจะพาไปเบิ่งตัวเลขนำกันทุกอาจารย์ก็มีเขาไม่หลุดไม่ออกเด้อพี่น้อง ขอแจ้งข่าวเด้อค่ะสำหรับมาแดงค่ะมาแดงอ่าแฟนคลับมาแดงเมื่อวานนี่แม่ครัวก็แจ้งข่าวไปแล้วเนาะค่ะว่า เอาเก่งสยามมาลงแล้วก็แล้วก็จะเอามาแดงมามาแดงทุนสูงมากเด้อค่ะพี่น้อง มาแดงทุนสูงมากอ่าพ่อเพชรกับแม่ครัวก็ยังบ่ทันมีความสามารถที่จะเอามาได้ต้องรอรอ เอฟ ซี ผู้แฟนแฟนคลับผู้โชคดีเนาะค่ะเอารอมาซอยกันเนาะค่ะ ซอยกันพ่อได้มาแดงออกมาแล้วอ่ะเดี๋ยวแม่ครัวก็จะส่งให้ส่งให้เนาะค่ะ ส่งให้ เอฟ ซี ผู้ซอยๆกันเนาะค่ะเนาะนะคะเอาอ่าขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ใดที่ซอยมาแดงออกมาแล้วก็ได้ซอยหน่อยซอยหลายก็ก็ถือว่าดีเนาะค่ะ <coughs> เพราะว่ามันต้นทุนทุนนี่สูงมากเด้อค่ะพี่น้องเอาผู้เคยซื้อซ่องคือสิฮู้จักเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาก็สิได้เอาออกมา <coughs> จังไดก็ได้เอาออกมาให้พี่น้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเนาะค่ะแต่ว่าก็รอจักหน่อยซอยๆกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอแจ้งข่าวเนาะค่ะสำหรับม้าแดงผู้ใดแฟนคลับม้าแดงเด้อค่ะพี่น้องอ่าแล้วก็ผู้มีน้ำใจเนาะค่ะเอามื้อนี้แม่ครัวจะเอาก่อนสิฮอดม้าแดง แม่ครัวจะเอาแม่ปทุมธานีบนวิ่งบนอย่างเดียวมาลงให้พี่น้องเนาะค่ะเอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันแล้วก็ไปเบิ่งแนวทางนำกันว่ามักชอบก็จังค่อยจัดบ่มักก็จัดไปเพราะว่าทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางให้ไว้เอาพิจารณาพิจารณาซอยกันพี่น้อง บ่แม่นว่าให้แม่ครัวพิจารณาผู้เดียวเด้ เพราะว่าทุกอาจารย์เพิ่นก็กลั่นกรองออกมาแล้ว เพิ่นก็ว่าของเพิ่นเดินดีอ่ะมันหลุดกะธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เอามาให้เฮาลงเพิ่นก็อยากเผยแพร่แนวทางของเพิ่น อ่า งวดเฮาก็บ่รู้ว่าจะเข้าหรือบ่เข้าแต่ว่าเฮาก็เอามาเบิ่งๆซอยๆกัน ว่า เออพิจารณาเอาตัวนั้นตัวนี้มาเบิ่งแหน่เพราะว่าเข้าดีอ่ะคอมเมนต์ที่ดีกะเข้ามาเนาะค่ะพี่น้องเอาขอบคุญขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องไปไปเบิ่งตัวเลขของแม่ปทุมธานีนำกันเนาะพี่น้องว่าเพิ่นส่งมาให้ตัวใด เอาค่ะพี่น้องมา มาเบิ่งตัวเลขนำกัน แม่ปทุมธานี แม่ปทุมธานีสิให้มาตัวใดเนาะค่ะ วิ่งบนเด้อค่ะพี่น้อง วันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวเขียนวันที่กัน แม่ปทุมธานี
น้องคือใช่บาทบ่ บ่ นี่คือไปใจ มันจะได้เขา บ่
<coughs> เอาค่ะ แม่ปทุมธานีเด้อค่ะ บน อันนี้สายบนเด้อค่ะพี่น้อง สายบน สายบนเพิ่นวิ่งสามเม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้อง สายบนอ่ะ ของแม่ปทุมธานีเพิ่นเด้อค่ะ <coughs> จับคู่มี ของเพิ่นเพิ่นว่าสามนี่ มาหลักสิบเด้อพี่น้อง สามหลักสิบ เอา เฮาก็เอาไว้พิจารณา มักเฮาก็จังค่อยจัด บ่มักเฮาก็ถัดไป เพราะว่า ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง ให้เฮาพิจารณาเด้อค่ะพี่น้อง ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง ส่วนม้าแดงก็คือแม่ครัวแจ้งข่าวไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง บ่เกิน <coughs> บ่นานเกินรอเนาะค่ะเพราะว่า ก็มี เอฟ ซี บางส่วนที่ส่งมาซอยพ่อเพชรกับแม่ครัวอยู่เนาะค่ะมี เอฟ ซี บางส่วน เพราะว่าต้นทุนสูงมากเฮาก็บ่มีความสามารถจะดึงมาได้เนาะค่ะพี่น้อง ต้องรอให้ เอฟ ซี ซอยกันเนาะค่ะเอาขอบคุณขอบคุณผู้ซอยมาแล้วก็ได้แล้วก็ผู้คิดที่จะซอย อ่าม้าแดงมาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องแนวทางของม้าแดงงวดที่แล้วกับเขาเก้าศูนย์ศูนย์เก้าวิ่งศูนย์เม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้อง แนวทางของม้าแดงงวดที่แล้วเอา เอฟ ซี ก็ต้องการหลายเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาก็จัดให้ เอฟ ซี เพราะว่า อ่าเพิ่นต้องการเฮาก็ต้องหาเนาะค่ะพี่น้อง เอา ซอยๆกันไป เอานี่ค่ะส่วน <coughs> ส่วนของแม่ปทุมธานีเด้อค่ะพี่น้อง เอาขอแจ้งข่าวอีกรอบนึงสักก่อนพี่น้อง อ่าบนนะคะ ผู้วิ่งยังมากกะซา บนหลักสิบบนหลักหน่วยผู้วิ่งตัวหนึ่งสองตัว เดี๋ยวแม่ครัวสิมาจับคู่ให้ประมาณมือวันที่สิบสาม สิบสี่เด้อค่ะพี่น้องส่วนบนเด้อค่ะ จะเป็นสิบสามหรือว่าสิบสี่ เดี๋ยวแม่ครัวสิมาจับคู่ให้ระวังบนนะคะแล้วก็ส่วนล่างคือกันเดี๋ยว <coughs> เพราะว่าหลักสิบหลักหน่วยมาเป็นหลักเป็นหลักผู้เฒ่าผู้สวผู้สูงวัยสิบ่ฮู้จักอ้าวคือบ่จับคู่ให้แน่หม่องนี่ก็มาหม่องละตัวหม่องนี่ก็มาหม่องละตัวเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่ครัวสิมาเคลียร์เคลียร์ให้เนาะค่ะ รออีกจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง อ้าวมาเข้าเรื่องของแม่ปทุมธานีเฮาบัดนี้ <coughs> วิ่งบนสาม เพิ่นว่าสามหลักสิบแน่นอนเด้อค่ะ สามหลักสิบมาแน่นอนจับคู่ให้นี่ สามห้า สามแปดส่วนเพิ่นวิ่งวิ่งสามเม็ดเดียวบนเด้อพี่น้องเอาพิจารณา พี่น้องพิจารณาสะก่อน อาจารย์ใดเซียนใดหรือว่าสำนักใดก็ตามที่ส่งมาหาแม่ครัว แม่ครัวสิบ่พิจารณาผู้เดียวเพราะว่าหลายคนพิจารณาก็คือดีเนาะค่ะพี่น้อง น่าติดตาม คันว่าอาจารย์นี่น่าติดตาม เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาบอกแม่ครัวกับแม่ครัวก็ติดตามเนาะค่ะ ถ้าให้แม่ครัวพิจารณาคนเดียว มันก็บ่คือหลายคนเด้อพี่น้อง มักเข้ากับจังจัดไปบ่มักเข้ากับเบิงผ่านไปซื่อๆบ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้อง เอา ขอบบุญขอบคุณแม่ปทุมธานีเด้อที่ให้แนวทาง เอฟ ซี ทางช่องหรือว่าให้แนวทาง แม่ครัวมาลงฝากตอนพี่น้องเนาะค่ะเนาะ แม่ปทุมธานีวิ่งบนสามเด้อเอา <coughs> มักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ครัวในเด้อกด ซับสไครบ์พ่อ ไว้ทะยอกเล่นนะเนาะพี่น้องเนาะ เอา พ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีค่ะพี่น้อง